มีชื่อปฏิบัติการที่เป็นที่ทราบกันนะคะ ใช้ชื่อว่าระเบิดสะพานโจรสกัดคอลเซ็นเตอร์ ตอนนี้ความคืบหน้าของปฏิบัติการนี้ไปถึงไหนแล้วมีความน่าพอใจมากน้อยขนาดไหนคะ
ครับในในช่วงนี้เนี่ยทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ออกแผนมาตรการในการสกัดกั้นนะครับเจ็ด เจ็ด เจ็ดมาตรการนะครับในการสกัดกั้นไม่ให้ กลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย เข้าเข้าไปในพื้นที่อำเภอแม่สอดนะครับรวมทั้งคนต่างชาติที่เข้าไปแล้ว มีแนวโน้มว่าจะ ใช้แนวช่องธรรมชาติของประเทศไทยข้ามไปยังฝั่งเมียวดีนะครับโดยผิดกฎหมาย และอีกส่วนนี้ก็คือเราตอนนี้เข้มงวดครับในการที่จะป้องกันไม่ให้ กลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเคลื่อนย้ายคนอุปกรณ์เนี่ยออกจากพื้นที่บริเวณเมียวดีแล้วมาใช้เส้นทางในไทย ขนย้ายขนของเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ของฝั่งประเทศกัมพูชาหรือลาวซึ่งเราเชื่อว่า กลุ่มแก๊งต่างๆเหล่านี้ก็มีความเชื่อมโยงกันกันเป็นแก๊งเดียวกันครับ
ค่ะแล้วตามแนวพรมแดนที่อยู่ทางฝั่งเมียนมาเองนะคะ
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตอยู่เหมือนกันว่า พอทางด้านของบนบนเนี่ยเดินโดนคุมเข้มมากแล้วจากฝั่งแม่สอดมันอาจจะไล่ลงมาไล่ไปจนถึงกาญจนบุรี ตรงนี้มีการการขยับอย่างไรบ้างคะในการที่จะดูแลการเคลื่อนย้ายสิ่งของหรือว่าผู้คนผ่าน ไปหาที่ตั้งใหม่นะคะ
ครับในในส่วนของเราเราเราจะทำในส่วนในประเทศของเรานะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งเส้นทางไปที่กาญจนบุรีซึ่งอยู่ตรงข้ามกับ ที่อยู่ตรงข้ามกับที่เราเชื่อว่า เขาจะข้ามไปตั้ง
ค่ะ
ถิ่นฐานบริเวณนั้นนะครับรวมทั้ง ตรงบริเวณอำเภอปอยเปตนะครับตรงข้ามกับอรัญประเทศแล้วก็ทางไพลินฝั่งตรงข้ามจันทบุรี
อืม ค่ะ
ทั้งสามพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เราให้ความสำคัญเป็นอย่างมากครับผมเอง
อืม
ก็ได้มีการประชุมกับทางพื้นที่ในเรื่องของการจุดตรวจด่านตรวจที่มีเรามีกองกำลังร่วมกับทางฝ่ายทหารฝ่ายปกครองในการตรวจ เพื่อจะเข้มงวดเกี่ยวเรื่องอุปกรณ์คนต่างๆนะครับซึ่งเราเอามาตรการ
ค่ะ
ที่ใช้ในการในในฝั่งอำเภอแม่สอดครับใช้ในการซักถามเกี่ยวเรื่องคนต่างชาติที่เข้าพื้นที่ที่จะไปแนวชายแดน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนการท่องเที่ยว
ค่ะ
ตั๋วเครื่องบินสถานที่พัก ต่างๆเนี่ยนะครับรวมทั้งการติดต่อสถานทูตเนี่ยเอามาตรการเดียวกันเนี่ยไปใช้
ค่ะ
ในการควบคุมไม่ให้กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ย ใช้เป็นเส้นทางในการหลบหนีเข้าช่องธรรมชาติแล้วก็ข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านครับ
ค่ะ
ค่ะท่านณัฐชัยคะตอนนี้มันมีการข่าวหรือว่ามีการตรวจสอบมากน้อยแค่ไหนแล้วเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวแบบนี้ค่ะที่จะมีการย้ายฐานย้ายจุดที่ตั้งอะค่ะ
เราที่อำเภอแม่สอดก็จับกุมไม่ได้สองครั้งแล้วครับในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
อืม
ที่มีการขนย้ายอุปกรณ์จำนวนมากออกมาจากพื้นที่ฝั่งเมียวดีข้ามมาทางแม่สอดนะครับ เราก็น่าเชื่อว่าการเคลื่อนการแรงกดดันเหล่านี้จะทำให้พวกนี้ต้องพยายามหลบหนีและเคลื่อนย้ายออกมาจากพื้นที่เมียวดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างพวกบรรดาท่าข้ามต่างๆที่เป็นท่าข้ามแบบไม่มีใบอนุญาตหรือว่าเป็นท่าข้ามแบบท่าข้ามเถื่อนเหล่านี้ค่ะมีการคุมเข้มดูแลมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าทางกมธ.ความมั่นคงเองก็ดูจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้บ้างอยู่ด้วยค่อนข้างมากอยู่เหมือนกันนะคะ
มัน
ครับตอนนี้ก็มีศูนย์สั่งการชายแดนครับซึ่งมีท่านผู้ว่าเป็นประธานในพื้นที่อำเภอแม่สอด ก็ท่านก็เป็นคนควบคุมกับดูแลในภาพรวมอยู่แล้วครับในพื้นที่ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วแล้วอย่างเจ้าหน้าที่ที่อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องพัวพันกับกลุ่มขบวนการเรียกรับผลประโยชน์ต่างๆนานาหรืออาจจะเกี่ยวพันถึงขั้นเป็นเจ้าของตามที่มีการพูดคุยกันทางสื่อมวลชนกันด้วยอย่างเงี้ยค่ะที่ชื่อย่อต่อเต่าตรงนี้มีการตรวจสอบบ้างน้อยได้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรบ้างหรือไม่คะ
ครับเรื่องเรื่องนี้เนี่ยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็จะได้มีข้อสั่งการครับในการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่างๆนะครับ ในในความเกี่ยวพันและเกี่ยวข้องและมีผลกระทบอย่างไร นะครับมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวคงต้องมีเดี๋ยวท่านท่านได้สั่งการมาแล้วครับเดี๋ยวคงมีการตรวจสอบครับ
ค่ะ
ค่ะ อย่างแนวโน้มของการย้ายที่ตั้งของขบวนการทุนสีเทาเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าย้ายมาฝั่งทางปอยเปตจริงๆอะค่ะ เราจะมีวิธีการที่จะสกัดกั้นอย่างไรได้อีกคะ นอกเหนือจากที่ที่ทำอยู่ตอนนี้ เพราะว่าอาจจะมีกลุ่มที่ย้ายไปจากแรงกดดันเป็นจำนวนมากอะค่ะ
อืมต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับเรียนว่าที่ผ่านมาในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองได้ มีการดำเนินการขยายผลจับกลุ่มกลุ่มแก๊งที่อยู่ในประเทศกัมพูชาและประเทศลาวมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเพิ่งมาทำนะครับแต่นี้
ค่ะ
เราก็เราในส่วนของเราเองเนี่ยเราก็ได้มีการไปพูดคุยเจรจากับทาง ทั้งฝั่งประเทศกัมพูชาและฝั่งประเทศลาวในการช่วยเหลือ ในการทำงานของเราในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ตั้งอยู่ในประเทศนั้นนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นส่วนที่เราทำยังมาต่อเนื่องนะครับ
อืมค่ะ
อีกส่วนหนึ่งคือในเรื่องของภายในประเทศเนี่ยทางทางเราก็มีนโยบายยุทธศาสตร์เรื่องระเบิดสะพานโจร
อืม
ที่มุ่งเน้นในการ
อืม
ในการตัดเรื่องสัญญาณสายเสาโทรศัพท์เรื่องบัญชีธนาคารม้าบัญชีม้านะครับเรื่องของคนไทยข้ามไป ในประเทศเพื่อนบ้านไปช่วยไปช่วยคนต่างชาติในการหลอกคนไทย
อืม
ซึ่งเรามองว่าทั้งสามเสาหลักนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นซิมสัญญาณ หรือบัญชีธนาคารหรือคนไทยเนี่ยทั้งสามเสาหลักเนี่ยถ้าเราสามารถล้มเสาใดเสาหนึ่งได้เนี่ย
อืม
ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็จะหมดไปครับอันนี้คือสิ่งที่เราทำแล้วควรจะทำอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ อืมก็ก็ค่ะ
ส่วนเรื่องการสกัดกั้นนี่เราก็จะเป็นการไม่ให้แก๊งพวกนี้มีการขยายตัวข้ามไปทางนู้นเพิ่มมากขึ้นครับ
อืมค่ะคาดว่าจะทำได้ภายในสิ้นปีไหมคะในการที่จะปราบปรามขบวนการทั้งหมดนี้นะคะท่านคะ
เราทำเต็มที่ครับผมผมคิดว่าในยุทธยุทธการระเบิดสะพานโจร ซึ่งสามเสาที่ผมบอกเนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่ในประเทศไทยทั้งหมดครับ
ค่ะ อืม
ไม่ได้อยู่ต่างประเทศถ้าเราแค่แก้ไขทั้งสามส่วนนี้ได้เนี่ยปัญหาก็จะหมดไปครับ
ค่ะ